เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเกิดเหตุระทึกขึ้นที่มหาสารคามค่ะ
ครับ
มีคนร้ายถือปืนแล้วบุกเข้าไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
อืม
ที่สุดเนี่ยถึงได้รู้ว่าเขาเข้าไปจับคุณครูสาวคนหนึ่งเอาไว้เป็นตัวประกัน
ครับ
และมารู้ในภายหลังว่าคุณครูคนนั้นคืออดีตภรรยาของเขา
ครับ
จับเป็นตัวประกันขังเอาไว้ในห้อง แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นด้วยนะคะ
ความน่ากลัวคือมีเด็กนักเรียนอยู่ในนั้นด้วยอะ
ทุกสิ่งอย่างนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนค่ะ ช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมานี่เองตำรวจต้องระดมกำลังเข้าไปปิดล้อมพื้นที่โดยรอบโรงเรียน หลังจากที่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด แล้วก็มีข้อมูลว่าคนร้ายเนี่ยจับครูนักเรียนส่วนหนึ่งเอาไว้เป็นตัวประกันตำรวจมีข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคืออดีตสามีของคุณครูคนหนึ่งในโรงเรียนค่ะ เลิกกันไปได้2 เดือน วันที่มาเนี่ยคือเหมือนจะมาง้อขอคืนดีกับครูสาวแต่ว่าไม่สำเร็จก็เลยตัดสินใจบุกเข้ามาที่โรงเรียนไปพูดคุยกับคุณครูในช่วง พักกลางวันพอดีเป็นช่วงพักเที่ยงพอดีนะคะ
ครับ
จากนั้นคุยกันได้สักพักมีปากเสียงเถียงกันอย่างหนัก ผู้ก่อเหตุก็เดินออกมาแล้วยิงปืนขึ้นฟ้า คราวนี้ล่ะคนในโรงเรียนคือตกใจหวาดผวามาก คุณครูท่านอื่นต้องรีบช่วยเหลือนักเรียนไล่นักเรียนที่มีอยู่ประมาณ140 คนออกจากพื้นที่ลองดูเหตุการณ์ค่ะ
ตกใจไหมพอทราบข่าว
ตกใจค่ะที่วิ่งมา
อืมลูกเราอยู่ชั้นไหน
ค่ะแต่ว่าเขา ม.3 ค่ะ
มสาม
ค่ะม.3 แต่ ห้องอยู่ด้านหลังแต่ เขาจับตัวประกันอยู่ชั้นบนค่ะถามลูกชายบอกว่า คุณครูคนนั้นยังไม่ลงมา
อืมเหลือแบบเหลือคนเดียวเนาะ
ค่ะอยู่ชั้นบน
โอ้ตอนเล่าเนี่ยพี่ก็ยังหายใจหายคอไม่ทั่วท้องเลยอะค่ะ คือมันตกใจจริงๆ ที่สุดเด็กทั้งหมดก็ออกมายังพื้นที่ปลอดภัยนายอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยบอกว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเกิดอาการเครียด เพราะว่าเจ้าตัวไม่มีงานทำ
ครับ
อาจจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยหรือไม่เดี๋ยวตรวจสอบนะคะ ตอนเกิดเหตุเนี่ยเด็กนักเรียนส่วนใหญ่กำลังพักกลางวันแล้วก็กินอาหารเที่ยงอยู่ หลายคนตกใจค่ะ
อืม
แล้วก็รีบวิ่งหนีจนบางคนบอกไม่ได้กินข้าวเที่ยงนี่ภาพคุณผู้ชมดูนะ
ครับ
น่าจะเป็นห้องหนึ่งที่มีการกักขัง
ใช่คือ
อดีตภรรยาเอาไว้
เนี่ยครับพยายามที่จะขัง อดีตแฟนหรืออดีตภรรยาเอาไว้ที่ห้องนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอช่วยได้ออกมาเขาก็ขังตัวเองไว้ในห้องนี้ด้วย
ค่ะ เนี่ยค่ะเป็นการถ่ายเข้าไปในพื้นที่โรงเรียนในห้องห้องหนึ่งนะคะอ่ะลองฟังเสียงของนายอำเภอดูค่ะ
ข้อสรุปตอนนี้ ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ยังไม่ทราบว่าคนต้องการอะไรแต่เราทราบว่าน่าจะเกิดจากการหย่าร้างและการออกจากงานและเกิดจากความเครียดเนี่ยนะครับ ถึงมาก่อเหตุ เราก็ยังไม่สอบถามทางฝ่ายอดีตภรรยาว่า เดิมทีเนี่ยเคยมีปากเสียงกันหรือเปล่าถึงกล้าบุกเข้ามาที่โรงเรียนในลักษณะอย่างนี้
เดี๋ยวต้องดูนะคะว่าปมก่อนหน้านี้จริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านี้หรือไม่แต่คุณผู้ชมหลังจากที่เขาปล่อยตัวภรรยาออกไปแล้วเนี่ย
อืม
เจ้าตัวคือสภาพที่เห็นคือเดินวนไปวนมาอยู่บนอาคารเรียนแล้วลักษณะดูเครียด
ครับ
ใช่ไหมคะดูแปลกๆเนี่ยแต่ในมือเหมือนยังถือปืนอยู่นะคะถ้าสังเกตดีๆอ่ะยังวนไปวนมาตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมสุดท้ายยอมใจเย็นลงค่ะมอบตัวกับตำรวจแล้วนี่คุณผู้ชมดูวินาทีนี้นะคะ
อืม ครับ
เข้ามาแล้วก็ขอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยดีผ่านไปประมาณ4ชั่วโมงได้นะคะที่สุดแล้วตำรวจก็พาตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วก็สอบถามถึงปมเหตุที่เกิดขึ้นทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านรับทราบเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วโดยท่านชื่นชมตำรวจทุกนายที่เร่งเข้าไปให้การช่วยเหลือทั้งนักเรียนแล้วก็คุณครูนำทุกคนไปอยู่ในที่ปลอดภัยนี่ค่ะมาแล้วค่ะ
อืม ครับ
ควบคุมตัวเอาไว้ได้นะคะแล้วก็ดูค่อนข้างจะเย็นลงแล้วหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวตำรวจคงจะต้องนำตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งปมปัญหาเกิดอะไรขึ้นและทำไมถึงก่อเหตุค่ะ
ครับยังเคราะห์ดีนะครับที่เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีคนบาดเจ็บนะครับคุณผู้ชมครับ